โดยในครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นมาร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 13 ท่าน ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระมหากิติฤทธิ์ อิทธิญาโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ได้สอนการฝึกสมาธิเบื้องต้น โดยได้สอนให้ทุกคนรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หรือความทุกข์ทั้งปวงได้ และสามารถเข้าถึงบรมสุข นั่นคือเข้าถึงพระธรรมกายภายในที่มีอยู่ในตัวของทุกคน ก่อนที่จะนำปฏิบัติธรรมภาษาญี่ปุ่น ซึ่งผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมแต่ละท่าน มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี มีอารมณ์สบาย ใจหยุดนิ่ง นอกจากนี้ทุกท่านยังมีความเข้าใจหลักการปฏิบัติธรรมมากขึ้น ซึ่งชาวญี่ปุ่นทุกท่านต่างมีความรู้สึกประทับใจ และอยากที่จะให้มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกในโอกาสต่อไป นอกจากนี้ชาวญี่ปุ่นที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรม ยังได้ร่วมกิจกรรมทำอาหารไทย กับเมนูพิซซ่าหน้ากระเพราหมูสับ โดยกัลยาณมิตรทัศนีมูระคิ เป็นผู้สอนทำอาหาร โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อบอุ่นและน่าประทับใจ พร้อมกันนี้ชาวท้องถิ่นทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ